สวัสดีครับ ผมวุบจาก Digital Kids นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว uKit Entry แล้วก็ uKit Advance นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับ เป็นชุดต่อประกอบหุ่นยนต์นั่นเองครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ภายในกล่องทั้ง 2 กล่องนะครับ เรามาเริ่มจากเจ้าตัว uKit Entry กันก่อนเลยครับ เจ้าตัว uKit Entry นะครับจะมีชิ้นส่วนต่อประกอบทั้งหมด 309 ชิ้นนะครับผมมาพร้อมกับ Main Control Box และแบตเตอรี่นะครับและ Servo Motor ทั้งหมด 4 ตัว มีสายไฟนะครับผมพร้อมสวิตช์ที่เหลือนะครับจะเป็นชิ้นส่วนต่อประกอบของเจ้าตัว uKit Entry นั่นเองครับผมสามารถประกอบตามแบบหลักสูตรของเรานะครับได้ถึง 13 รูปแบบนะครับหรือจะประกอบตามจินตนาการของเราก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว uKit Advance นั่นเองครับผม ชิ้นส่วนของเจ้าตัว uKit Advance นะครับจะมีทั้งหมด 479 ชิ้นส่วนมาพร้อมกับ Main Control Box และแบตเตอรี่นะครับเหมือนเจ้าตัว uKit Entry เลยนั่นเองครับผมซึ่งเขาจะมี Servo Motor 4 ตัวเหมือนกันนะครับสายไฟแบตเตอรี่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือเซนเซอร์นะครับผมก็จะมี IR sensor และก็ Touch Sensor ลำโพงบลูทูธนะครับผมแล้วก็จะมีไฟ Eye Lamp LED นั่นเองครับผมที่เหลือจะเป็นชิ้นส่วนของเจ้าตัว uKit Advance สามารถประกอบตามแบบหลักสูตรของเราได้ 13 รูปแบบและตามจินตนาการของตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับใครที่สนใจทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับและทางเรานะครับยังมีหลักสูตรพิเศษโดยเฉพาะนะครับเจ้าตัว uKit Entry แล้วก็ Advance อีกด้วยนะครับผมใครที่สนใจรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อเจ้าตัว uKit กันครับเจ้าตัว uKit ทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะครับผมสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับผมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store และ App Store ได้เลยครับซึ่งเจ้าตัว uKit นะครับจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า uKit EDU และ Ubtech EDU ทั้ง 2 แอปพลิเคชันเลยนะครับเรามาเริ่มจากแอปพลิเคชัน uKit EDU กันเลยครับโอเคครับเรามาดูเจ้าตัวแอปพลิเคชัน uKit EDU กันก่อนเลยครับผมให้ทำการกดเข้าแอปพลิเคชันมาเลยโอเคครับให้กดยอมรับข้อตกลงของแอปพลิเคชันนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราสามารถ register นะครับด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ตั้ง password เข้าไปใช้แอปพลิเคชันได้เลยครับแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกนะครับสามารถกด Login as guest ได้นะครับหรือผู้เยี่ยมชมนั่นเองครับผมกดไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราต้องทำการเลือก Main Control Box ที่เราใช้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้สังเกตมุมบนซ้ายมือนะครับกดเข้าไปเลยครับผมมันก็คือหลักสูตรของเรานั่นเองครับและขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดหลักสูตรนั่นเองโอเคผมจะดาวน์โหลดเจ้าตัว uKit Entry ก่อนนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนี่นะครับไฟล์เขาก็จะแสดงว่ากี่เมกะไบต์นะครับผมก็คือ 3.91 เมกะไบต์นั่นเองจากนั้นนะครับให้เรากดหลักสูตรที่เราดาวน์โหลดมาแล้วได้นั่นเองครับผม พอกดมาแล้วนะครับก็จะมีโมเดลทั้ง 13 รูปแบบในหลักสูตรคอร์สเรียนของเรานะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย เราสามารถประกอบตามคอร์สเรียนได้นะครับ ซึ่งใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์เข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมโอเคครับ ไปในส่วนของเจ้าตัว Advance นะครับ ให้เรานะครับดูที่มุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับผมจะเขียนคำว่า uKit Entry ก็คือหลักสูตร uKit Entry นั่นเอง ให้เราทำการกดไปอีกหนึ่งทีครับผมเขาก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เราเลื่อนดูครับ ก็จะมีเจ้าตัวหลักสูตร uKit Advance อยู่นั่นเองครับผม ให้เราทำการดาวน์โหลดเลย ทั้ง 2 ตัวนะครับจะอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันเลย นี่นะครับ ไฟล์เขาก็จะใหญ่กว่า พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมี 13 รูปแบบที่แตกต่างออกไปจากเจ้าตัว uKit Entry นั่นเองครับผม นี่นะครับ แล้วให้เราดูข้างบนนะครับ ไอคอนตรงกลางเขาก็จะมีMy Project นะครับ เราสามารถสร้างโปรเจกต์เองได้นั่นเองครับผม แล้วก็จะมี AI Libraries นะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูแอปพลิเคชัน Ubtech EDU กันครับ กดเข้าแอปพลิเคชันเลยครับผม พอกดเข้ามานะครับ เขาก็จะมีเมนูระดับเบื้องต้น ระดับสูงโมเดลของฉันแบบนี้นะครับผม ระดับเบื้องต้นนะครับก็คือเจ้าตัว uKit Entry นั่นเองครับผม ส่วนระดับสูงนะครับก็คือเจ้าตัว uKit Advance ตัวนี้นั่นเองครับ โอเค เรามาเริ่มจากเจ้าตัวระดับเบื้องต้นหรือ uKit Entry กันก่อนนะครับ กดเข้ามาปุ๊บเรานะครับก็จะเห็นโมเดลทั้ง 13 รูปแบบในหลักสูตรของเรานะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพอเราเลือกโมเดลขึ้นมาแล้ว ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าการวิจัยเตรียมพร้อมสร้างการกระทำแล้วก็ขยายตัวนะครับผมเรามาเริ่มจากการวิจัยการวิจัยนะครับก็คือวัตถุประสงค์การเรียนรู้ในรูปแบบ STEAM Education นั่นเองครับผมทั้ง 5 หัวข้อนะครับ S Science T Technology E Engineering A Art M Mathematics นะครับผมต่อไปนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับก็คือการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการต่อประกอบขึ้นมานั่นเองครับผมต่อไปครับสร้างครับผมเจ้าตัวนี้นะครับก็คือการบิวโมเดลหรือการสร้างหุ่นยนต์นั่นเองครับผมก็จะเป็นในรูปแบบ 3 มิติขึ้นมาให้เราประกอบตามได้ง่ายๆ นั่นเองครับผมต่อไปครับก็คือการกระทำนะครับเราสามารถกำหนด servo motor ในท่าทางต่างๆ หรือปรับในทิศทางต่างๆของ servo motor ได้นั่นเองครับผมต่อไปขยายตัวตรงนี้นะครับก็คือกิจกรรมการเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นเองครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว uKit Entry แล้วก็ uKit Advance นะครับผมถ้าหากใครสนใจสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดประกอบหุ่นยนต์ทั้ง 2 ตัวนะครับหรือจะเป็นคอร์สเรียนของเรานะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอกันต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ